PDPA พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่คนไทยต้องรู้ เริ่มใช้ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้วนะ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมานะครับ อัปเดตข้อมูลเกี่ยวเรื่องของ PDPA นะครับ ก็คือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเริ่มใช้งานแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้หาข้อมูลจากหลายๆเว็บไซต์นะครับ แบบอยากสรุปสรุปให้เพื่อนๆได้ รับรับชมแล้วก็เห็นข้อมูลกัน เพราะว่า เอ่อมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าวันนี้เรามองข้ามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำผิดเงื่อนไขของข้อกฎหมายขึ้นมาเนี่ย โอ้เรา หมดตัวได้เลยนะ <laughs> เพราะว่า บทลงโทษค่อนข้างจะ โหดร้ายและทารุณรุนแรงนะครับ ร้ายแรงมากนะครับ บทลงโทษนะครับ แต่ครั้นี้เรามาทำความรู้จักกับ P PDPA ก่อนนะครับ ว่าไอ้ตัวพรบคุ้มครองข้อมูลของ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ คืออะไรก็คือเป็นกฎหมายที่ใช้คุ้มครองและให้สิทธิ์นะครับ กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตามกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ได้มีผลกับบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงบริษัทต่างๆ จะต้องรักษาข้อมูลของผู้ให้บริการด้วย และการเปิดเผยข้อมูลส่วนส่วนตัวของผู้อื่นจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูล แล้วเท่านั้นนะครับ โดยเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์นะครับในข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ดังนี้นะครับ สิทธิ์ในการ ถอน สิทธิ์ในการนะครับถอนความยินยอมในกรณีที่ได้ให้ความยินยอมไว้ สิทธิ์ที่ได้รับการแจ้งให้ทราบรายละเอียด สิทธิ สิทธิ ขอเข้าถึงและขอรับสำเนาข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิคัดค้านการเก็บรวบรวม ใช้หรือนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิขอให้ลบและทำลาย หรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ สิทธิขอให้นะครับ ระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล สิทธินะครับขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วตัว แล้วใครบ้างล่ะนะครับ อยู่ใน PDPA นะครับ ก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ประชาชนทุกคนหากเป็นหน่วยงานทั่วไป ก็หมายถึงลูกค้าพนักงานรวมถึง เอาท์ซอร์สนะครับด้วยอ่ากล่าวอีกในก็คือเป็นบุคคลที่ข้อมูลชี้ไปถึงแต่ไม่รวมถึงคนตายหรือนิติบุคคล ทั้งนี้เจ้าของข้อมูลบุคคลไม่ใช่เจ้าเจ้าของกรรมสิทธิ์ในข้อมูลนั้น ยังไงอะทั้งนี้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอ๋อโอเคหมายถึงครับอ่ะมาข้อสองนะครับผู้ ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็คือหน่วยงานต่างๆเนี่ยหน่วยงานองค์กรสถาบันที่กำกำหนดวัตถุประสงค์ วิธีการประมวลผลและใช้ประโยชน์จากข้อมูลส่วนบุคคล บุคคลธรรมดาก็อาจจะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลได้เช่นกันนะครับ สี่อ่ะสามนะครับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือผู้ที่ทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล โดย หลักคือเอาท์ซอร์สที่ได้รับจ้างไม่ใช่พนักงานหรือส่วนหนึ่งของหน่วยงาน องค์กรหรือสถาบัน นะครับมันก็จะมีในหลายๆส่วนสรุปแล้วก็คืออ่ะเดี๋ยวมาสรุปในในขั้นตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่ที่คุ้มครองนะครับข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ก็คือคนที่ได้รับมอบหมาย เพื่อทำหน้าที่นะครับให้คำแนะนำหรือตรวจสอบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอ่ะสรุปแล้วมีสี่ข้อนี้นะครับก็คือจะอยู่ในกลุ่มในกลุ่มของอ่า PDPA ก็คือเอาทุกทุกคนนั่นแหละครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับทีนี้เรามาอ่านต่อเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะสรุปให้นะครับว่า เอ่อมันมันมีข้อดียังไงอันนี้คือผมอยากให้มองในข้อดีก่อนนะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับหลายๆหลายๆอย่างอย่างเช่นอ่าพวกทำช่องยูทูบเบอร์หรือนักรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีผลละนะครับอ่ะ อะไรนะครับอะไรบ้างที่เข้าข่ายการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราต้องทำความเข้าใจเลยนะ อ่าหนึ่ง นะครับ จากนิยามความหมายข้อมูลส่วนบุคคลหมายถึงข้อมูลเกี่ยวกับ บุคคลซึ่งทำให้สามารถระบุตัวตนนั้นได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับอย่างเช่นชื่อสกุลชื่อเล่นนะครับอ่ะไม่ได้นะนะครับต่อไปนี้บัตรประชาชนบัตรเดินทางบัตรประกันสังคมบัตรประชาชน โอ้นะครับ ต่อไปต่อไปเนี่ยนะครับเราต้องมาดูต่อแล้วว่าแล้วระบบต่างๆที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยนะครับที่เราจะต้องยืนยันตัวตนโดยการใช้บัตรประชาชนเนี่ย ได้ไหมแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเกิดจากการยินยอมของเราก็คือได้ถูกต้องไหมนะครับก็คือถ้าเรายินยอมเนี่ยได้แต่ถ้าเราไม่ยินยอมไม่ได้นะครับถือว่าละเมิดนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่อีเมลโทรศัพท์ อ่ะเพื่อนๆครับ เอ้าหายไปไหนแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ที่อยู่นะครับอีเมลโทรศัพท์ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญก็คืออะไรครับ อันเนี้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเราสามารถทำได้คืออะไรรู้ไหม ตอนนี้เราจะมีพวก พวกอะไรข้อความนะครับที่เราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย แล้วส่งมาหาเราเยอะมากเนี่ยนะครับอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถฟ้องร้องได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นกฎหมายข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดนะครับและอีกอย่างหนึ่งการที่มีคนเอาเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับ ไปใช้งานได้เนี่ยนะครับจะต้องมีคนจะต้องมีคนส่งข้อมูลให้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อีเมลไม่คืออีเมลหรือโทรศัพท์เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องกันกระหน่ำ summer sale เพราะว่าอะไรเพราะการที่เขาการที่ส่งเมลมาหาเราโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ก็ถือว่าผิดกฎหมายข้อนี้ถูกไหมครับโทรศัพท์นะครับคุณโทรมาหาเรานะครับหรือคุณ ส่งข้อความมาหาเราโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยที่โดยที่เราไม่ได้อนุญาตให้คุณส่งมาเนี่ย อันนี้ผมก็มองว่าถ้าเป็นกฎหมายของ P อ่า PDPA เนี่ย ก็ผิดนะครับ คือต้องได้ได้รับอนุญาตทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับ เราเราสามารถใช้กฎหมายข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ด้วยนะครับนะนะก็เหมือนทำให้เรามีสิทธิมากขึ้นเนาะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับข้อมูลต่อมาก็คือเป็นข้อมูลอุปกรณ์หรือเครื่องมืออันนี้ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหม อย่างคอมพิวเตอร์เราเนี่ยถ้าเป็นของเราใครจะมาใช้มาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไหมครับข้อมูลทางชีวมิติมันคืออะไรอ่ะไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหน้าตาอ๋อนะครับพวกนี้ก็ไม่ได้เห็นไหมนะครับอันนี้เพื่อนๆเข้ามาอ่าน อ่านให้เข้าใจก่อนนะหรือหาข้อมูลอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับข้อมูลระบุทรัพย์สินบุคคล เช่นทะเบียนรถหรือโฉนดที่ดินอ่า ต่อไปเนี่ยเราถ่ายทะเบียนรถยนต์ใครเนี่ยนะครับ เอาไปโพสต์สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับต้องเบลอภาพเขานะครับ ต้องเบลอนะถ้าเราไปประจานเขาอย่างเงี้ยเอาไปประนามเขาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆไม่ได้นะ ถึงถึงจะบอกว่ามันไม่ไม่ถูกก็ตามอันนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆทะเบียนรถเนี่ยผมเห็นบางหลายๆท่านเนี่ยเอามาโพสต์ด่ากันหน้าเฟซหน้าอะไรเงี้ยถ้าเขารู้เนี่ย นะครับเพื่อนๆเขาฟ้องร้องเราได้นะครับถือว่าเราละเมิดเขานะครับผิดกฎหมายข้อนี้เลยนะละเมิดเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ไม่ควรยังไงเพราะว่าโอ้โห เวลาบทลงโทษมันค่อนข้างจะ ร้ายร้ายแรงนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องระวังนะครับข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงไปยังข้อมูลข้างต้นวันเดือนปีเกิดเชื้อชาติน้ำหนักนะครับตำแหน่งการแพทย์การศึกษาการเงิน ต่อไปข้อมูลเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นข้อมูลความลับทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่ยินยอมเนี่ย นะครับถือว่าผิดกฎหมาย นะครับ ข้อมูลอ้างอิงนะครับ ข้อมูลอ้างอิงนะครับที่เก็บไว้ในไมโครฟิล์มอ่าอันนี้เกี่ยวกับพวก เอ่ออะไรอะนะ ข้อมูลการประเมินผลการทำงานโอ้อันนี้ก็โดนด้วยนะครับถ้านายจ้างเอามาเผยแพร่หรือมีคนเอามาเผยแพร่เนี่ยเราสามารถฟ้องร้องได้ นะครับ ข้อมูลบันทึกต่างๆที่ใช้ตรวจสอบติดตามกิจการต่างๆของบุคคลนะครับ ข้อมูลที่ใช้ค้นหาส่วนบุคคลอื่นในอินเทอร์เน็ต โอ้ กฎหมายข้อนี้อันนี้นี่ก็ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มีด้วยนะครับเพื่อนๆข้อข้อล่างสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเราจะโพสต์อะไรเราจะอะไรเนี่ยเราก็คงต้องระวังกันมากขึ้นทีเดียว นะครับก็อย่างที่บอกเดี๋ยว ข้างล่างสุดนะครับจะมาบอกเรื่องของ เอ่อ บทลงโทษนะครับทีนี้ ส่วนเรื่องการถ่ายภาพนะครับสามารถแบ่งออกเป็นสี่ส่วนอันนี้เรื่องของการถ่ายภาพแล้วอันนี้เรามาดูเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยสำคัญผมเชื่อว่าเพื่อนๆให้ความสำคัญแน่นอน นะครับ ก็คือการถ่ายภาพเพื่อประโยชน์ส่วนตัวส่วนตนนะครับการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียที่ไม่มีจุดประสงค์ถ่ายภาพเพื่อ สร้างผลกำไรหรือการค้าเนี่ยนะครับจัดอยู่ในข้อยกเว้นตามพรบนี้ อ่าโอเคคือถ้าเราถ่ายภาพเล่นเนี่ยนะครับ แต่หากภาพดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนอ่าต่อไปนะครับยังอ่านไม่จบนะพารากราฟแรกจบไปแล้วพารากราฟที่สองนะครับ ก็คือแต่หากภาพดังกล่าวนะครับเดือดร้อนผู้อื่น หรือสังคม รวมถึงเจตนา ท่าทางข้อความนะครับหรือแม้แต่คอมเมนต์ต่างๆที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะเสี่ยงโดนฟ้องได้อ่ะเห็นไหมครับต่อไปเนี่ยไปเม้นด่าใครเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับโดนนะ นะครับไปเม้นด่าใครว่าใครหรือโพสต์ภาพใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับลงไปเนี่ยถ้าเขาสืบค้นได้ว่าคุณเป็นคนโพสต์เนี่ยเขาฟ้องร้องคุณได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปภาพ อันแรกเนี่ยนะครับถ้าเราจะเซลฟี่นะครับเซลฟี่ตัวเราเองสมมตินี่คือตัวเรา ตัวเรานะสมมติอันนี้ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ให้เราเบลอภาพให้หมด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  เบลอหน้าเขาอะครับหรือถ้าเบลอภาพทั้งตัวได้ก็เบลอไป โอเคไหม นะครับจริงๆอะผมมองอย่างนี้ว่าคือเบลอหน้าอย่างเดียวบางทีก็ไม่ปลอดภัยนะผมว่านะ เกิดเขาบอกว่าอ้าวก็เนี่ยมันเป็นชุดที่ฉันใส่อะ แล้วเธอมาถ่ายรูปฉันเนี่ยแล้วรูปเนี้ย ฉันโป๊เนี่ยฉันไม่สวยเนี่ยเห็นไหมครับผมว่ามันก็มีมันมีขีดจำกัดเยอะมากนะครับในการที่ ที่เราจะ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 ถ่ายรูปเซลฟี่แล้วติดเนี่ยเหมือนอย่างเราไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปภาพมาดันไปติดเพื่อนคนหนึ่งใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเขามีความสุขเขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ สำคัญนะอันนี้คือข้อสำคัญที่เราต้องระวังนะครับเรื่องของการถ่ายภาพนะครับการถ่ายภาพเพื่อสร้างรายได้อะมาดูทีนี้การถ่ายภาพเพื่อสร้างรายได้นะครับการรับจ้าง ถ่ายภาพแต่งงานรับปริญญาหรือคอนเทนต์ใน YouTube ต่างๆอามาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนที่ทำ YouTube นะครับ ซึ่งต่างจากข้อแรกเพราะในกรณีที่รับผล ผู้ปฏิบัติควรทำตามขอบเขตความจำเป็น ของข้อสัญญาและ ความยินยอม ถ้าเกิดผู้ที่เป็นช่างภาพ อยากอัปโหลดผลงานที่เป็นของเอ่อเป็นตนคนถ่าย <coughs> คือเราเป็นคนถ่ายเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญ ไม่ได้อยู่ในสัญญาที่ระบุไว้กับผู้ที่ถูกถ่าย คนที่เป็นช่างภาพต้องรับอนุญาตจากเจ้าของภาพก่อนนำไปใช้เท่านั้น ส่วนการสร้างคอนเทนต์วิดีโอ YouTube ก็ไม่ถือว่าอยู่ภายใต้บังคับ PDPA ถ้าเหตุผลเป็นไปตามสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น อันเนี้ยอันนี้เขาบอกว่า อ่าถ้าเป็นวิดีโอเป็นคอนเทนต์แต่เราผมมองอย่างนี้อีกมุมหนึ่งก็คือสมมุติถ้าเราไปทำคอนเทนต์แล้วมันมีภาพมีอะไรเงี้ยแล้วคนเขาเขาไม่โอเคเนี่ย ผมมองว่ามันจะไปเป็นตามข้อหนึ่งไหมอ่ะ อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปการทำคอนเทนต์ YouTube เนี่ยมันก็อาจจะยากขึ้น ถูกไหมครับการทำคอนเทนต์ YouTube ก็น่าจะยากขึ้น คราวนี้เพื่อนๆต้อง ต้องทำความเข้าใจเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจเลย ต้องไปศึกษาข้อมูลเลยหาข้อมูลเชิงลึกให้ให้ดีก่อนทำนะครับเพราะมันโดนขึ้นมามันไม่คุ้มนะครับงานสื่อมวลชนนะครับหรืองานนิทรรศกรรมภาพถ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพข่าวหรืองานศิลปกรรม จะไม่ได้อยู่ในภายใต้พรบคุ้มครองส่วนบุคคลบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้ทำกิจกรรมเหล่านี้ต้องทำตามจริยธรรม แห่งการประกอบวิชาชีพอ้าว อย่างนี้เนี่ยคือข้อนี้นะครับนักข่าวเขาก็สามารถเอาภาพเราไปโปรโมทได้สิ ใช่ไหม เกิดเป็นภาพที่เราไม่อยากให้เอาโปรโมทล่ะ ที่จริงก็ไม่ควรได้ละ ได้ได้ไม่ควรได้เว้นไหมข้อนี้อันนี้คือในความส่วนตัวของผมนะอันนี้คือเพื่อนๆท่านอื่นเห็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นเราเรารู้สึกว่า ไม่ควรนะนักข่าวก็ไม่ควรได้ ไม่ควรได้รับการยกเว้น เพราะบางทีเราสังเกตภาพข่าวไหมครับว่า ภาพข่าวบางภาพข่าวที่หลุดออกมามันเป็นภาพข่าวที่ไม่ควรอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้การเสนอข่าวอ่ะมันจะเป็นการเสนอข่าวแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆใช่ไหมครับ อันนี้คือคืออันนี้แต่อันนี้เป็นเป็นความเห็นของผมนะนะครับส่วนตัวผมมองว่ายังไงนักข่าวก็ละเมิดเรา อืม นะครับ อ่ะมาดูข้อต่อไปการถ่ายภาพของเจ้าหน้าที่รัฐที่ พยายามหาหลักฐานในการสืบสวนกรณีดัง ดังกล่าวสามารถทำได้ตามข้อกฎหมายและตามขอบเขตอ่ะอันนี้คืออันนี้ก็เกี่ยวกับข้อกฎหมายอ่ะเขาก็ต้องมีรูปภาพต้องถ่ายภาพอันนี้เราก็ยอมรับได้นะแต่ว่าไม่รู้สิผมไม่โอเคกับข้อสามสำหรับตัวผมนะเพราะว่าทุกวันนี้นักข่าวเองก็ละเมิดพวกเราพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เลยทีเดียวที่จริง ควรจะใช้ข้อจำกัดมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือข้อมูลข้อความเห็นส่วนตัวของผมนะนะครับทีนี้อ่ะเขาก็มีรูปภาพเท่ๆอ่ะเห็นไหมนี่นะครับ มาให้เราดูนะครับก็คือสิบเรื่องที่ประชาชนต้องรู้เกี่ยวกับ อ่า PDPA นะครับก็คือ ข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลซึ่งทำให้สามารถระบุตัวตนนั้นได้ไม่ว่า ทางตรงหรือทางอ้อมแต่ไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ที่ถึงแก่กรรม เฉพาะเช่นชื่อที่อยู่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนปึ๊บอันนี้นะครับตามมาตราหกอันนี้มาตราหกนะครับ สองผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลต้องเก็บข้อต้องต้องเก็บรวบรวมนะครับ ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามวัตถุประสงค์นะครับที่ได้แจ้ง เราไว้ก่อนหรือในขณะเก็บข้อมูลนะครับอันนี้เป็นห้ามใช้นอกเหนือวัตถุประสงค์อันนี้มาตรายี่สิบเอ็ดนะครับ ผู้ควบคุมข้อมูลนะครับส่วนบุคคลต้องเก็บ รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล นะครับของเรา เท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นนะภายใต้วัตถุประสงค์ อันชอบด้วยกฎหมายมาตรายี่สิบสองนะครับ ข้อสี่นะครับความยินยอมอันนี้คือความยินยอมนะเป็นมาตราเป็นฐานการประมวลผลนะครับ ฐานหนึ่งเท่านั้นผู้ควบคุมข้อมูล ส่วนบุคคลมีหน้าที่นะครับ ในการกำหนดฐานการประมวลผลให้สอดคล้องกับลักษณะการประมวลผลและสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ อ่ะข้อที่ห้านะครับในการขอความยินยอมผู้ควบคุมนะครับข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องคำนึงนะครับ อย่างที่สุดในความเป็นอิสระของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับอันนี้คือต้องไม่มี สภาพบังคับในการให้หรือไม่ให้นะครับให้หรือไม่ให้อ่า ก็อันนี้ก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับต่อมาเจ้าของข้อมูลนะครับก็คือข้อหกนะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์ นะครับก็คือสิทธิ์ในการถอดถอนนะครับยินยอมให้ ในกรณีที่นะครับ ได้ให้ความยินยอมไว้อันนี้คือถอดถอนได้นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิทธิ์ของเราเราถอดถอนได้หมดเลยนะก่อนหน้านี้อย่างเช่นเราไปซื้อโทรศัพท์เราให้ข้อมูลอะไรไว้อะไรเงี้ยเราไปเปิดบัญชีธนาคารเราอะไรให้ข้อมูลกับธนาคารไว้เราเราไม่อยากให้เงี้ยนะครับเราก็ได้นะสิทธิอ่าสิทธิได้รับการแจ้งนะครับให้ทราบรายละเอียด สิทธินะครับ ขอเข้าถึงและขอรับสำเนาข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิ์ขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สิทธิ์คัดค้านการเก็บรวบรวมรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อที่หกก็คือสิทธิ์ขอให้ลบหรือทำลายหรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ นะครับเจ็ดก็คือสิทธิ์ขอให้ระงับการใช้ข้อมูลนะครับส่วนบุคคล แล้วก็แปดคือ สิทธิ์ขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือเจ้าของข้อมูลนะครับมีสิทธิ์นะอันนี้เนี่ยสิทธิ์ของเรานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องรักษาสิทธิ์ของเรานะครับ เจ็ดก็คือ PDPA นะครับใช้กับการประมวลประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่อยู่ในประเทศไทย นะครับไม่ว่าจะมีสัญชาติใดก็ตาม โอเคคือคุณแค่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณต้องใช้กฎหมายนี้นะครับ แปลว่าชาวต่างชาติก็ต้องต้องต้องใช้กฎหมายนี้นะครับเพื่อนๆโอเคไหมนะ ในกรณีที่นะฮะอันนี้ข้อแปดในกรณีที่นะครับเหตุการณ์ละเมิดนะครับข้อมูลส่วนบุคคลมีความเสี่ยงสูงที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนนี้นะครับมีหน้าที่แจ้งเหตุการละเมิดให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ พร้อมกับแนวทางการเยียวยาไม่ให้ ชักช้า นะครับอันนี้ในกรณีเหตุถูกละเมิดนะนะครับ เอ่อเก้านะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้คืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ มีหน้าที่นะครับจัด กำ จัดทำบันทึกรายการกิจกรรมเพื่อให้สำนักงานสามารถตรวจสอบได้โดยจะบันทึกเป็นหนังสือหรือระบุในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเจ้าของข้อมูลอ่ะเจ้าของข้อมูลก็คือเราใช่ไหมนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องต่อกรรมการ นะครับผู้เชี่ยวชาญในกรณีมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม PDPA หรือประกาศที่ออกตาม PDPA ทั้งนี้กระบวนการร้องเรียนเป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการ กำหนด ประกาศกำหนดตามมาตรา เจ็ดสิบสาม นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปอ่านเพิ่มเติมหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทีนี้นะครับมาดูเมื่อนี่เลยนะครับการฝ่าฝืนนะครับเพื่อนๆ หากฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษอย่างไร นี่เลยหนึ่งนะครับ รับผิดทางแพ่งนะครับผู้ที่ได้รับความเสียหายสามารถเรียกร้องเอ่อเรียกค่าสินไหมทดแทนได้และศาลสั่งลงโทษเพิ่มขึ้นได้ไม่เกินสองเท่าของสินไหมทดแทน อ่าก็เยอะนะครับเพื่อนๆคือสองเท่าเราก็ไม่รู้ว่าสองเท่าวัดจากอะไรความเสียหายสินไหมสินไหมเนี่ยก็อยู่ที่ว่ามันมากหรือน้อยใช่ไหมครับ ถ้าสมมติเราเราต้องเสียค่าสินไหมแสนหนึ่ง สองเท่าก็เท่าไหร่ก็สองแสนใช่ไหมถ้าสิบล้านก็ยี่สิบล้านโอ้เยอะนะครับเพื่อนๆเยอะนะอ่าโทษทางปกครอง นะครับ อ่าไม่ขอความยินยอมให้ถูกต้องไม่แจ้งรายละเอียดให้เจ้าของข้อมูลทราบ อ่าไม่ให้เจ้าของข้อมูลเข้าถึงตามสิทธิ์นะครับปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท อ่ะก็คือประมาณหนึ่งล้านบาท เก็บรวบรวมนะครับเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยป ปราศจาก ฐานทางกฎหมายนะครับปรับ ไม่เกินสามล้าน เยอะมากนะครับ เก็บรวบรวมใช้ เปิดเผยหรือโอนข้อมูลส่วนบุคคล อ่อนไหวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปรับไม่เกินนะครับ นี่เลยนะครับปรับไม่เกินห้าล้านบาท ห้าล้านบาทเห็นไหมครับหลักล้านหมดเลยนะ นะครับโทษทางอาญาอันนี้คือโอ้โหถ้ารับสามโทษนี้ตายเลยนะครับเพื่อน โทษโทษอันนี้คือโทษอาญานะครับทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงโทษจำคุกอันนี้มีจำคุกนะครับหกเดือนไม่เกินหกเดือนนะไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกินห้าแสนโอ้คุณพระ ห้าแสนนะครับ เพื่อหาประโยชน์นะครับที่มิชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นจำคุกหนึ่งปี แล้วก็ปรับหนึ่งล้านไม่เกินหนึ่งล้านจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งปีนะครับแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท โอเคไหม ล้วงข้อมูลล้วงล่วงรู้นะล้วงล่วงรู้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นเนื่องจากปฏิบัติ การปฏิบัติหน้าที่ตามพรบนี้ ห้ามนำไปเผยแพร่แก่ผู้อื่น เว้นแต่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือ ปรับไม่เกิน ห้าแสน อ่าเยอะนะครับเพื่อนๆกรณีที่ผู้กระทำผิดนะครับเป็นนิติบุคคลหากกรรมการผู้จัดการหรือบุคคลในความรับผิดชอบสั่งการหรือกระทำหรือละเว้นไม่สั่งการหรือไม่กระทำจนเป็นเหตุให้นิติบุคคลนั้นกระทำผิดต้องรับโทษใน อาญานั้นด้วย อ้าว นั่นแปลว่าถ้ามีถ้ามีคณะกรรมการเนี่ยนะครับมีหกคนถ้ารู้เห็นทั้งหกคนก็โดนทั้งหกคนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องไปอ่านเพิ่ม นะครับอันนี้มาสรุปกันง่ายๆก็คือสรุปว่าถ้าเป็นข้อมูลของบุคคลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับข้อมูลต่างๆที่บริษัทได้เก็บรักษาไว้ก็ห้ามนำไปเผยแผ่หรือส่งต่อให้กับผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาตเสมอ ในกรณีที่ ผู้ให้บริการทำข้อมูลต่างๆของเราหลุดออกมาเช่นข้อมูลบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์เราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้อ่ะเพื่อนๆโอ้ข้อนี้ผมชอบเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ข้อนี้เบอร์โทรศัพท์อันนี้นะครับถ้าใครเข้ามาอ่านหรือว่าเข้ามาฟังผมเนี่ยก็น่าจะน่าจะได้อะไรไปเยอะมากผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรำคาญมากที่มีประกันโทรมาบ้างนะครับ เอ่อใครก็ได้ไม่รู้ส่งข้อมูลมาบ้างแล้วบ้างเนี่ยซึ่งเชื่อไหมว่า อะไรอย่างประกันเนี่ยผมมองว่าคือเขาต้องเขาต้องได้เบอร์โทรศัพท์ไป แต่ใครจะเป็นผู้ให้อันนี้เราไม่รู้แต่หน้าที่ของเราคือเราต้องไปแจ้งทาง ทางเอ่อ อะไรอ่ะสมมุติเราซื้อเบอร์โทรศัพท์กับค่ายนี้ไว้เราก็ต้องแจ้งเลยว่าเราไม่ยินยอม ให้คุณเอาเบอร์ของเราไปให้ใคร นะครับถ้าถ้ามีใครนะครับโทรมาหาเรา ให้ทำประกันเงี้ย หรือ อะไรก็แล้วแต่ส่งเสริมการขายที่ อันนี้เราก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องละเมิดเหมือนกันนะครับ คือกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเชิงเชิงเชิงบวกกับเชิงลบใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้าในความรู้สึกของผมโอเคมันจำกัดสิทธิ์เราเยอะก็จริงแต่มันก็ให้สิทธิ์เราเยอะเช่นกัน ในอนาคตเนี่ยใครละเมิดเราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เราสามารถเรียกร้องหรือฟ้องร้องได้หมดเลยนะ ถูกไหมครับเรียกร้องหรือฟ้องร้องได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือข้อสำคัญต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับคือตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเราก็ต้องละเอียดกันละเรื่องของการเรื่องของการโพสต์เรื่องของรูปภาพเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเราอาจจะทำตามใจเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ทำตามอำเภอใจเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เนี่ยก็ฝากเอาไว้เลยเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ก็เอาข้อมูลเรื่องของตัว พี ดี อ่า PDPA นะครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเอามาบอกเพื่อนๆกันเพราะว่า อย่างน้อยรู้ไว้นะครับก็เป็นการป้องกัน ตนตนเองได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าอัตราการปรับโทษปรับค่อนข้างจะสูงมาก บทลงโทษสูงมากนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปย่อยนะครับเกี่ยวเรื่องของบทลงโทษของพรบตัวนี้ให้เพิ่มให้อีกทีนึงก็คือมาดูแค่เรื่องบทลงโทษอย่างเดียว นะครับเราแล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอดีผมเข้าไปหาข้อมูลมาอันนี้เป็นเพจผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นเพจของเอ่อ ของอ่า PDPA ของอันนี้น่าจะเป็นของหน่วยงานรัฐนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยเข้ามาศึกษาข้อมูลได้นะครับเนี่ยเขามีเบอร์ติดต่อด้วยอะไรด้วยก็เอาไว้ศึกษาข้อมูลนะครับ อืมอันนี้เขาบอกว่าปิดแล้วตอนนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับอ่ะก็ อันนี้อ๋อแต่ว่ามันนานแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันมีอัปเดตไหม อ๋อ อัปเดตก็คือ สามสิบ นะครับ สามสิบ พฤษภาที่ผ่านมานะครับ อ่า ก็ ก็ยังเป็นเนื้อหาอยู่นะ ก็มาลองติดตามดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าสำคัญนะ เรื่องต่างๆตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ